สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องตากับยายพาชม ชาแนล เนาะค่ะ มื้อนี้ยายพามาชมหยังเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งแก่งค่ะ แก่งสาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมีประชาชนมาเที่ยวมาเล่นน้ำกันเนาะค่ะ น้องๆหนูๆกันมาเที่ยวหลายๆ เดี๋ยวยายสิพาลงไปเบิ่งทางในเนาะค่ะเนาะ แก่งสาวน้อยอยู่บ้านเมืองหมีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายสิพาลงไปเบิ่งทางลุ่มกันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าทางลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่อนจอดรถสะดวกสบายค่ะ ทางขึ้นทางรถลง เพิ่นจะเฮ็ดทางลาดลงไปเนาะค่ะเนาะ บ่อนจอดรถก็หลายหลายค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดหนองคายเนาะค่ะเนาะ หาดจอมมณีบ่มี เฮาก็มาเที่ยวแก่งสาวน้อยกันค่ะ ที่บ้านเมืองหมีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยายยืนอยู่เทิงฝั่งเนาะค่ะ เดี๋ยวยายจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น สปป.ลาวค่ะ แก่งสาวน้อย บ้านเมืองหมี จังหวัดหนองคายเนาะค่ะเนาะ ขอเชิญเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวแก่งกันค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ นักท่องเที่ยวเพิ่นเริ่มมาเที่ยวกันแล้วค่ะ แก่งสาวน้อย อยู่บ้านเมืองหมีค่ะ ยายบ่ลงไปทางลุ่มเทื่อเนาะค่ะเนาะ รถแล่นมันฝุ่นฝุ่นค่ะ ยายสิพาเบิ่งเทิงๆค่ะ แล้วยายสิมาขายของอยู่แก่งสาวน้อยเด้อค่ะเด้อ ขายมันฝรั่งเจียวทอดอยู่แก่งสาวน้อย ลูกค้ายายก็ตามมาซื้อกันได้เนาะค่ะ น้ำตื้นๆค่ะ ยายว่าสิบ่ลงมาเนาะ ได้ลงมาถ่ายให้เบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันใกล้ๆเนาะค่ะ สภาพบรรยากาศร้านค้าขายค่ะ อยู่ข้างล่าง บรรยากาศ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ลงเล่นน้ำกันค่ะ คลายร้อนค่ะ <laughs> ปิดเทอมปีนี้เนาะค่ะนะ บ่มีบ่อนไปเที่ยวก็มาเที่ยวแก่งสาวน้อย บ้านเมืองหมี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายเนาะค่ะ ตอนนี้ตะเว็นใกล้จะตกดินแล้วค่ะ ทุกคนก็ทยอยลงมาเล่นมาเที่ยวเล่นน้ำกันค่ะ อันนี้แก๊งหนุ่มน้อยวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้ลงเล่นน้ำเพิ่นขึ้นมาแล้วค่ะหนาวบ่ลูกหนาวบ่ มาเล่นแต่จักโมง โอ้แต่เที่ยงหัวเที่ยงนี่มีคนแล้วแม่นบ่ เออ มื้ออื่นมาอีกบ่นี่ลูก มาอันบ่ เออพอดีมื้ออื่นยายสิมาขายมันฝรั่งเกี่ยวทอด
ฟรีแม่นบ่แม่
ถ้าอ่านคำสอนพ่อหลวงรัชกาลที่9ได้ยายให้กินฟรี
ก็ครับแม่
อ่านคำสอนในหลวงรัชกาลที่9ที่มีอยู่ในรถยาย
ผมอ่านเบิดมือ
ได้กินฟรี
อันนี้ผมอ่านเบิดมือ
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.
อันนี้เป็นภาพรวม ยายถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะยายกับพา มาเที่ยวมาชม ประชาชนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแก่งสาวน้อย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายขอฝากด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยยายนำหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ